กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าพี่จิ๋วหลิวเขาอยากไปด้วยค่ะ ก็เลยให้เขาขึ้นรถมาสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องลงแล้วค่ะ พี่จิ๋วหลิวหนูต้องลงแล้ว อรรถกิจเอาจิ๋วหลิวลงหน่อย อยู่ข้างหลัง
ลงมา ลงมา
ระหว่างทางคือมีอุบัติเหตุนะคะ
2907
โอ้ เขามาชนท้ายเราค่ะ
ไหน
จากตอนแรกจะไปห้างนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาที่จุดรถจอดรถแจ้งซ่อมค่ะ ก็คือเรามาเคลมประกันต่อนะคะ หลังจากไปทานก๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเคลมไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาส่งซ่อมอีกทีนึงตอนได้คิวนะคะ เพราะรถยังพอขับได้อยู่ค่ะ วันนี้พอ เจออุบัติเหตุไปแล้วอรรถกิจเขาก็เลยหมดมูดออกจากบ้านนะคะ เขาก็เลยขออยู่บ้านค่ะ ส่วนนุ่นเนี่ยอุตส่าห์แต่งตัวแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวออกไปหาที่บ้านค่ะ ที่บ้านนุ่นกำลังจะไปเซ็นทรัลพระราม2นะคะ แล้วเดี๋ยว ไปเจอเขาที่นู่นค่ะ แล้วก็ จะเอาของไปให้แม่ด้วยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้จะวันแม่แล้วนะคะ แต่ว่าวันแม่เนี่ยแม่กับป๊าเขาหนีเที่ยวกันนะคะ ก็เลยจะไม่เจอค่ะ ก็น่าจะได้เจอสัปดาห์นี้ ก็เลยจะถือของไปฝากด้วยเลยค่ะ แวะมาเติมน้ำมันนะคะ ที่ปั๊ม PT ค่ะ รอบที่แล้วคือนุ่นมาเติมแล้วก็แอบ ใช้บัตรเครดิตเสร็จแล้วไม่ได้เก็บใส่กระเป๋านะคะ พอจะเก็บเข้าใส่อีกทีนึงก็คือ ใส่กระเป๋าเล็กๆไว้ค่ะ แล้วคือทำหล่นค่ะ เสียใจมาก แต่ว่าได้บัตรเครดิตใหม่มาแล้วนะคะ แต่แค่ยังไม่ได้แกะมาใช้ค่ะ เดี๋ยวต้องไปเอาที่บ้านเก่าค่ะ เพราะให้เขาส่งไปที่บ้านเก่านะคะ ส่วนอันนี้นุ่นต้องเติมเงินสดไปก่อนค่ะ มาถึงแล้วนะคะ Muji ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปเจอแม่กับป๊าด้านในนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าลงมากันแล้วค่ะ จะมากินกาแฟต่อกันค่ะ แล้วตอนนี้เหมือนผักกาดส่งมานะคะ น้องสาวนุ่นบอกว่าตัวที่เป็น diffuser กำลังลดราคาอยู่ค่ะ เจอพอดีเลยนะคะ มาซื้อกาแฟกันอยู่ค่ะ แกง อ่ะต้นกล้ากินกาแฟแล้วเหรอมาแล้ว
อ่ะมาแล้วเหรอ
นุ่นเอาด้วยดีกว่า
เอาอะไร
นุ่นเอาอเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็นสองแก้วค่ะ
แล้วก็
ของเอาอเมริกาโน่ร้อนหนึ่งอเมริกาโน่เย็นสอง
แล้วเอาเค้กอะไรไหม
แต่เอาสตรอเบอรี่
งั้นพี่เอาแอปเปิล Earl Grey แอปเปิล Earl Grey ให้พี่อันหนึ่งผักกาด
ขนมเค้กก็ต้องสั่งเพิ่มนะ
เอาแล้วขนมเค้กสั่งมา
เอ้ยคนละคำก็พอ
2ชิ้น
อันนี้คำหนึ่งของกา
กับคน ตาเป็นกรอบ
อ่ะของป้า
อ้าวไหนของป้าไหน
อันนี้ไงร้อน
อ้าวนี่ไม่ใช่
เอาหลอดไปทำไม
ไม่รู้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบเสียไปนี่
ก็แกะให้พี่นุ่นนี่ ตัวเองสั่งร้อนนู่น
เกือบเสียไป
เห็นวางมาตรงนี้ไงก็พี่ว่า
นะ
กินหมดอะอะไรอยู่ข้างหน้า ต้นกล้ากินอะไร
เป็นการซื้อก่อนเพื่อนละ
อ๋อ
เค้กไข่มุกเลยอะ กาแฟว่าแบบหมดแล้วมันที่มันไม่เห็นหมด
ของกาดเป็น Have a nice day เหมือนกันปะแต่เป็นคนละรูป
เหมือนกันแต่เป็นลูก
ผักกาดกินหมดแล้วเมื่อกี้
โปร กัดกินหมดแล้วกันเลยเห็นไง
น่ารัก ของแม่เป็นอะไร
Have a nice day เหมือนกันแต่ของแม่เป็นเค้กค่ะ
เป็นรูปเค้ก
นี่อันนี้เหมือนกันหมายถึงอันนี้
มาช้อปปิ้งกันต่อนะคะผักกาดบอกว่าแปรงนี้ใช้ดีมาก แต่ไม่ได้กับคนนะคะ หมาแมวเพราะว่ามันอันเล็ก
เออในกลุ่มเขาบอกกันมา เพราะว่ามันเป็นแบบราคาถูกเพราะว่าปกติอ่ะ
มันอันเท่าไหร่
มันแพงมาก 69 บาท
59
อ๋อ
คือปกติเออมันแพงไงของหมาแมวอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันไม่ดี
ไม่เล็ก อันนี้อันเล็ก
อันนี้แบบเออราคาดีแล้วก็แบบ
ช่วงนี้คือ ลดราคาเยอะเลยนะคะ พวกแบบ diffuser ค่ะ แล้วที่บ้านคือหมดพอดีนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาซื้อไว้ถ้ามีกลิ่นที่ชอบนะคะ
เขาบอกมันลดราคา
ใช่
มันไม่เห็นลดเลย
ลดแล้วนี่ไง ด้านบน
อ๋อ อ๋อพี่ต้นกล้าบอกว่ามันไม่เห็นลดเลย
อ๋อ
แม่แต่ที่บ้านเรามีก้านอันนี้ใช่ปะ แม่ที่บ้านเรามีก้านอันนี้ใช่ปะ เหมือนเห็นอยู่ ใช่ปะ
อยากลองใช้ตัวนี้ดูอะ
กาด
ที่เป็นกำยาน
มัน แม่ เงียบจัง
อ๋อ ผมพันเข้าไปกระดุมด้านหลังนะคะ ต้องติดเข้าใหม่ <chuckles> แต่ค่ากำยานคือต้องจุดใช่เปล่า Incense stick
ใช่แต่ว่ามันจุดแล้วมันเหมือนบูชาเทพเจ้า
อืม ก็ดูดีนะ
แต่มันน่ารักมากเลยนะถ้าพี่นุ่นซื้ออันนี้ไปแล้วพี่นุ่นเนี่ยเสียบกับอันเนี้ยดูดิ
เออ เนาะ
อืม
ซื้อไปจุดลองจุดดูดีกว่าเพราะว่าบางทีจุดเทียนมันก็แบบกลิ่นแรงไปนิดหนึ่ง
แต่ว่ากำยานก็น่าจะแดงเหมือนกัน
สรุปแม่กับป๊าก็คือได้โซฟากลับบ้านนะคะเพราะว่ามีโปรโมชันค่ะ เป็นโซฟานั่งพื้นนะคะ เดี๋ยวนุ่นพาไปดูตัวอย่างดีกว่า เป็นแบบนี้นะคะปกติก็คือ 2,880 ลดเหลือ 1,900 ค่ะ เคยจะซื้อแล้วนะคะแต่ตอนนั้นมันไม่ได้รวมปลอกค่ะตอนนี้มันแถมปลอกด้วยก็เลยซื้อกันเลยนะคะ นุ่นก็อยากได้เหมือนกันแต่ว่ามันหมดแล้วอะค่ะ <chuckles> มันเหลือแต่ตัวเล็กนะคะตัวใหญ่หมดแล้วค่ะก็เลยอดไปนะคะเขาก็เอาไปนั่งคนละตัวค่ะ ทานกาแฟมาแล้วนะคะแต่ว่าจะมาซื้อขนมค่ะใช่ๆ85 บาทครัวซอง
กี่บาท
จะมาซื้อครัวซองนะคะ
85 บาท โอเค
ค่ะ
เอาไปเอาแบบไหนกินเอาไปนะ
ขนมยัง เป็นบ้านนักช็อปมากนะคะตอนแรกจะเดินไปมัตสึโมโตะค่ะ แต่คือโดนสกัดไว้ด้วยเฮ้ยรถใหม่รถใหม่เอาแวะเข้ามาดูนะคะ <chuckles> โอเคๆ มันคือรถอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ
มีไฟด้วย
เพิ่งเคยเห็นด้านในนะคะพวงมาลัยแบบปุ๊กปิ๊กมากถ้าเทียบกับจอ
แต่บ้านเราหลังแข็งกันทุกคนเลย
วันนี้เราน่าจะเดินเกิน19,000นะ <chuckles> เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ
ยัง 2,700อยู่
<chuckles> โอ้ยนี่น่ารักเลยนะคะ
80 บาท
อะไร
แผ่นละ40 แผ่น
คืออะไร
แผ่นละ2 บาท
คืออะไร
เขาบอกว่าแม่ก็ใช้ดีนะ
กว่าจะถึง มัตสึโมโตะนะคะ <chuckles> ในที่สุด อันนี้ใช้ดีนะคะ ที่เป็นแบบ โอ๊ยเดี๋ยวต้องซื้อแล้วเพราะว่าจะหมดพอดีอันนี้ใช้ดีค่ะ แล้วก็สเปรย์น้ำแร่นี่ก็ดีค่ะ
หมอบอกว่าแบบต้องใช้เรตินอล แล้วกลับไปอ่านมาเขาบอกว่าก็ที่แบบต้องใช้นี่มันเกลียวแล้วจะสวยดีเลย แต่แป้งเป็นยังไงมันเป็นกรอบ
เฮ้ยอันนี้นะคะ ลดราคาค่ะปกติสีฟ้าอย่างเดียวนะคะ550 บาท แล้วก็มี อันนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นเซตกล่องใหญ่นะคะ699ค่ะ ได้ที่ หนีบขนตาด้วยนะคะเพิ่มมาค่ะ ดีจัง นวดแมวนะคะ
แต่นี่300
พี่กาดบอก <chuckles>
อันนี้ราคาเก่า อ๋อ
พี่กาดบอกว่าเป็นเครื่องนวดแมวค่ะอันนี้
300 900
ลองใช้สิ
300น่าสนใจ900หรือ300
<chuckles>
อยากได้ก็เอาดิ ไม่ใช่300 บาทเลยอ่ะ มันชาร์จได้ใช่ไหม
ป๊าจะซื้อที่ชาร์จนะคะมันลดราคา
ได้กูกล้าอยากได้ไง
อ๋อ
ก็ไม่อยากได้หรอก
อ๋อ มันชาร์จได้ใช่ไหมป๊าถามชาร์จได้ใช่ไหม
ไม่ใช่มีไฟอย่างเดียวนะ
โอเค ตะกร้าจะเอาเหรอ
กล้าอยากได้ไง
อ่า
ไม่ได้ซื้อไปกล้าทำ
สรุปก็คือได้ที่ชาร์จนะคะ
อะไรเรื่อง
จากเท่าไหร่นะคะ800กว่าบาทอ๋อ
900
เหลือ300บาทนะคะ เนาะ Krispy Kreme คือแบบ ตู้เปล่าแล้วนะคะอันนั้นคือขายดีมาก
มันน่าจะขายไป
มันมีโปรหรือเปล่านะ
ไม่ถึงมันไม่มีโปร
ไม่น่าอยากกินไหมล่ะ
เอาแล้วป๊าถามว่าอยากกินไหม <chuckles>
ถ้าไม่อยากกินหรอกอยากกินไหมล่ะ
กะไม่อยากกินแต่มันอ้วน
ไม่กินแล้วซื้อนี่มาแล้วครัวซองมาแล้วพอ
มันอ้วน ไม่ต้องซื้อหรอกบ้านเราซื้อไปก็
ป๋าเห็นผ่านก็คือทักเลยว่าอยากจะกินหรือเปล่านะคะ <chuckles>
คือถ้าซื้อต้องซื้อแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ต้องกินมาทำไม
ถ้าซื้อก็คือ12ชิ้นไม่มีชิ้นเดียวแน่นอนรุ่นนี้ เดินเสร็จแล้วนะคะก็หิวค่ะสรุปก็คือมาทาน Sushiro นะคะ แล้วร้านเพิ่งเปิดค่ะดอกไม้ก็เลยเต็มหน้าร้านเลยนะคะตอนนี้ ตอนแรกคิวรอประมาณ85นาทีนะคะตอนนี้เหลือ30นาทีค่ะ ได้แล้วนะคะคิวตอนนี้ค่ะ
โอตาเตะแล้วก็มีเอ็นกาวะ
ตอนนี้มีโปรนะคะหลายอย่างแต่คือนุ่นอยากลองชิมอันเนี้ยค่ะคาทาลาน่าไอซ์บลูเล
ต้นกล้าที่กัด ที่กัดอยากเอาอันนี้
แล้วก็พากาอยากกินอันนี้ใช่ไหม Triple Sushi
ใช่
อ๋อ
กัดจะกินเอ็นกาวะ
แล้วก็อาบุริ
โอตาเตะ
โอเค ช่วงนี้มันมี Triple Sushi เป็นโปรโมชั่นนะคะ มีให้เลือกหลายแบบค่ะ ของเด็ดของ Sushiro ก็คือ ซูชิไก่กรอบนะคะ
ที่ญี่ปุ่นไม่มีหรอกมั้ง
<chuckles> ไม่แน่ใจว่าที่ญี่ปุ่นมีหรือเปล่า แต่ที่ไทยก็คืออร่อยมากต้องสั่งนะคะ ให้ชิมให้ชิม
กินแบ่งกันไหมป้า แบ่งไหม แต่เป็นกรอบ เอามีสามชิ้นเลยเหรอ
อันนี้คือมอสซาเรลล่าชีสทอดนะคะ
ยีดอ่ะ
คอเลสเตอรอล
อร่อยมากอันนี้
คอเลสเตอรอล200ไปตรวจที400
แม่สั่งมันหวานมานะคะ
ก็เป็นแม่มาก
แล้วก็ต้นกล้าสั่งเครปมาค่ะ ส่วนของนุ่นต่อด้วยชุดนี้นะคะ ลองสั่งกันมา
มันทำสีเหมือนเพิ่ง burn มานะเปล่า
ลองสั่งมาดูนะคะ แต่ว่ามันน่าจะแข็งโป๊กเลยค่ะ ตอนนี้ เป็นรูปนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ละลายก่อนแล้วกันค่ะ อันนี้ติดกันเป็นพืดเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
เฮ้ยอันนี้เพิ่งได้แน่เลยดูดิมันคือแบบ
อร่อยปะ
คืออะไรแฮมเบอร์กแฮมเบอร์กเอามาละ
ไม่ได้เผื่อใจว่ามันจะเย็นอ่ะ มันเย็นนะคะ
เอาเย็นเหรอ
แต่ก็อร่อยดี อร่อยเลยนะ
ที่ญี่ปุ่นอ่ะ
แม่บอกว่าเหมือนที่ญี่ปุ่น แม่เคยกินที่ญี่ปุ่นมาเหรอ จริงเหรอ กินร้านไหนมา
ก็ แถวอะไรนะ
อาริกาโต
ไม่ใช่นะ จิจิโจจิ
แม่บอกว่าเคยกินที่ญี่ปุ่น
เดี๋ยวนะเย็นจริงก็ไม่คิดว่ามันจะเย็นเหมือนกัน
งงมาก เย็นเย็นเย็นจริง
ตอนแรกคิดว่าเย็นของพี่นุ่นอะคือ ธรรมดา
ใช่เย็นเลย มันดูร้อนนะคะ แต่จริงๆมันเย็นค่ะ
กินด้วยที่อะไร
ไม่เย็นป้าอาจจะชอบนั่งตรงนี้มากเลยนะ
ก็คือแข็งดีนะคะ
ไม่ใช่ทอง
แม่ถ้วยที่สามเอาช้อนนะเอาช้อนนะ
มีช้อนนะคะ แต่จริงๆก็คือแบบ
มี
อ่ะ ไม่ทันแล้วแม่ นุ่นตัดตะเกียบไปแล้ว เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะคะ
หนูเนื้อคารูบิซอสเกลือสุดๆนะเอาไหม เอาลองชิม
อร่อยเหมือนไอติม อร่อย
ไหนให้แม่ชิมดิไง
มันเหมือนไอติมค่ะ
แกมีช้อนแต่ช้อน
พอบอกอร่อยช้อนมาเลยนะคะ
กินอะไร
มันมีความเหมือน
เงียบวนไปจากกัน
หม้อแกง
แต่ว่า แต่ว่าสาหร่ายมันต้อง
แต่รสชาติไม่ใช่แต่ texture เหมือนหม้อแกงอร่อย
เนี่ยมันมีอันเดียวแหละวนอย่างเงี้ย
แต่ว่าสาหร่ายต้องเหนียวหนึบมาก
มันไม่หวานเกินไปอ่ะ
มันต้องไม่มีความกรอบเลย
เนาะ
กำลังดี
มันไม่หวานไปใช่
สีไม่น่ากินเลยอะ
อร่อยมาก
มันเหมือนดิน
กาดแย่แล้วอันนี้อร่อยเลยอะ
หรอ
อร่อย
ไม่แย่หรอก เขาหยิบมาหลังร้าน
อันนั้นเขากด
ขอน้ำไม่นู่น
ทานข้าวเสร็จก็มาเดินเล่นต่อนะคะ ยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวจะมาดู hand cream นะคะ ผักกาดบอกว่าอยากได้ค่ะ คือไม่ได้ไปเกาหลีนานมากคิดถึงจัง ของเยอะแต่เอารถเล็กมานะคะ ต้องมีการพับเบาะค่ะ สัปดาห์นี้ต้องรีดผ้าเองนะคะ ก็มีเด็กๆมาช่วยค่ะ